สวัสดีค่ะเด็กๆป .สี่ ทุกคน วันนี้เราจะมาเรียนวิชาภาษาไทยกันนะคะ เรื่องที่เราจะเรียนก็ยังอยู่ในเรื่องของมาตราตัวสะกดทั้งแปดแม่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทบทวนกันอีกครั้งนะคะ ตัวสะกดก็คือพยัญชนะที่ประสมอยู่ข้างหลังสระ และออกเสียงร่วมกับสระ มีแปดมาตราได้แก่ มาตรากง กม เกย เกิล เป็นมาตราตัวสะกดที่มีพยัญชนะเป็นตัวสะกดเดียว และมาตรากก กด กล กบ เป็นมาตราตัวสะกดที่มีพยัญชนะเป็นตัวสะกดหลายตัว ส่วนคำที่ไม่มีตัวสะกดจะจัดอยู่ในมาตรากกา เรามาทบทวนอีกครั้งนะคะ มาตราตัวสะกดมีทั้งหมดด้วยกันแปดแม่นะคะ เราจะตรวจสอบได้อย่างไรว่าคำแต่ละคำอยู่ในมาตราใดนะคะ เราจะตรวจสอบโดยการออกเสียงคำเพื่อสังเกตเสียงตัวสะกดนะคะ หนึ่ง มาตรากลม สอง มาตราเกย สาม มาตราเกล สี่ มาตรากก ห้า มาตรากด หก มาตรากล เจ็ด มาตรากบ แปด มาตรากง คำที่มีตัวสะกดจะแบ่งได้เป็นแปดกลุ่มนะคะ ตามเสียงตัวสะกด เรียกว่ามาตราตัวสะกด ส่วนมาตราตัวสะกดที่มีทั้งตัวสะกดตัวเดียวได้แก่มาตรากง กม เกย เกิล แล้วก็มาตราที่มีตัวสะกดหลายตัวได้แก่มาตรากก กด กล กบ กิจกรรมวันนี้นะคะครูจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้าที่ สิบเก้า ยี่สิบ แล้วก็ ยี่สิบเอ็ด นะคะ โดยในหน้า สิบเก้า ให้นักเรียนเขียนคำสองพยางค์ตามมาตราตัวสะกดที่เขากำหนดให้นะคะ ในข้อหนึ่งใหญ่ ส่วนข้อที่สอง ให้นักเรียนเขียนคำที่คุณครูกำหนดให้ ห้า คำนะคะ ใส่ลงในข้อสองใหญ่ในหน้าที่ สิบเก้า แล้วนักเรียนก็หาความหมายของ ห้า คำนี้นะคะ คำที่หนึ่ง คำว่าบริการ คำที่สอง คำว่าประมาท คำที่สาม คำว่ากันดาร คำที่สี่ คำว่าเร็ว และคำที่ห้า คำว่าทนุถนอมนะคะ หลังจากนั้นนักเรียนก็มาทำในหน้าที่ ยี่สิบ นะคะ ให้เรานำแผนภาพจากหน้า สิบห้า แล้วก็หน้า สิบแปด มาเขียนเป็นแผนภาพใหญ่นะคะ ว่ามาตราตัวสะกดของเรานะคะ มีมาตราอะไรบ้างนะคะ และสุดท้ายนักเรียนก็เขียนสรุปเป็นความเข้าใจของนักเรียนนะคะ โดย อาจจะบอกว่ามาตราตัวสะกดแบ่งได้เป็นแปดกลุ่มตามเสียงตัวสะกด มีมาตราใดบ้าง และมาตราไหนเป็นมาตราที่มีตัวสะกดที่มีตัวเดียว และมาตราไหนบ้างที่มีมาตราตัวสะกดหลายตัวนะคะ ดังที่คุณครูกล่าวมาในข้างต้นแล้วนะคะ ทีนี้ในหน้าที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ คุณครูจะให้นักเรียนทำแบบทดสอบหรือว่าข้อสอบปรนัยนะคะ เพื่อประเมินตัวชี้วัดของเรา มีทั้งหมดด้วยกัน สิบ ข้อนะคะ ให้เราลองทำดูนะคะ เสร็จแล้วส่งมาในไลน์วิชาภาษาไทยเหมือนเดิมนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ